Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมยูดีไลท์หัวหมากสเตชัน คอนโดมิเนียมยูดีไลท์หัวหมากสเตชันโครงการน่าอยู่ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเป็นคอนโด high-rise สูง 20 ชั้น คอนโดแต่งครบพร้อมอยู่ทั้งเฟอร์นิเจอร์ชุดครัวและเครื่องใช้ไฟฟ้า ตั้งอยู่บนถนนหัวหมากช่วงที่ใกล้กับแยกกรุงเทพกรีฑาและถนนศรีนครินทร์และใกล้กับแอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากมีรถ Shuttle Van รับส่ง สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ขนาดพื้นที่ 30 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังคอนโดมิเนียมยูดีไลท์หัวหมากสเตชัน โดยเริ่มจากแยกลำสาลี เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ ขับตรงไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตร เบี่ยงซ้ายใช้ช่องกลางขึ้นสะพาน แล้วขับตรงตามทางไปอีก 1.4 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.